สำหรับช่วงนี้ค่ะสอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเลยนะว่าผ้าพันคอมหายานรวยสิบทิศม,มีอีกไหมมียังไงเดี๋ยววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกันนะคะกับคนที่เคยกับประสบปัญหาที่ว่าทําอะไรแล้วไม่ประสบความสําเร็จช่วงนี้ดวงไม่ดีแต่หลังจากที่มีผ้าพันคอมหายานรวยสิทิศแล้วชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ เดยวพวโจในช่วงนี้เป็นช่วงผู้สนับสนุนนะฮะวันนี้มาเสริมดวงชีวิตกับท้าพันคอมหายันรวยสิททิศโดยอาจารย์ไพโรธรื่นวิชานะครับวันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นประสบการณ์ตรงรที่เธอฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้คุณมิ้นะครับสว,ส,สวัสดีครับสวัสดีครัมิ้นค่ะสวัสดีค่ะชีวิตคนเรา มาถึงวันนี้จริงๆแล้วบางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่มีอะไรแน่นอนมากมายอ่ะเนาะใช่ไหมครที่เรากําลังจะคุยกันนี่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลไหมถือว่าเป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งค่ะนอกจากจะมีพวกพระเครื่องหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าพระที่เป็นองค์อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ที่เสมือนว่าเป็นแบบว่า สิ่งที่เราเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างกันบางคนอาจจะเป็นกําไรเป็นแหวนเป็นพระแล้วแต่อันนี้เป็นรูปแบบผ้าพันคอที่ที่พี่ใส่อยู่ได้ค่ะที่ที่พี่มิ้นใส่คือสีรุ้งนะคะที่ใส่มาวันนี้นะคะนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหมือนกันสีเหมือนกันค่ะนี่คือถอดแล้วกวจะไม่สวยเดี๋ยวดเให้พี่เอกก็ได้พี่เอกคือคนไทยกับเรื่องของความเชื่อปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นของคู่กันนะใช่แต่อย่างที่บอกว่าความเชื่อหรือของมูเตลูอ่ะมันนี่ก็จะมาในรูปของ วัตถุมงคลต่างๆแต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของผ้าพันคอผ้าพันคอที่สวยงามด้วยสวยค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายมูเนี่ยต้องบอกว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนแค่นั้นเองคือจริงๆแล้วตัวมินเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนสายมูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะมันเริ่มมาจากชีวิตตัวเองก่อนชีวิตตัวเองคือมันเริ่มจากปี6กสองคือดวงตกตอนนั้นคือดวงตกมากๆดวงตกถึงขนาดที่ว่าคนที่มีงานทุกวันทํางานทุกวันแล้วไม่มีงานเลยอ ตอนนั้นยังไม่โควิดด้วยนะคะปลายปี62โควิดยังไม่มามไม่มีงานไม่มีเงินเพราะไม่มีงานไม่มีเงินปุ๊บมันเกิดจากตัวเองคือเฮ้ยทำยังไงดีเอาเสื้อผ้าตัวเองมาไลฟ์ขายตัวละร้อยไม่มีคนซื้อตัวละ50ยังยังยังไม่ไม่ค่อยมีคนซื้อเราก็เลยแบบเท่าไหร่ก็ได้อขอให้แบบได้ตังค์ไปวันวันกินข้าวจนแบบเอ้ยไม่ไม่รู้จะเอาเสื้อผ้าหรือเอาอะไรมาขายละเราก็มีความรู้สึกว่าทํายังไงดีงานมันยังไม่มาเลยแต่ว่าเรามีค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายเลี้ยงพ่อเล เราก็เลยกู้นอกระบบมันเริ่มมาจากตัวเองเป็นหนี้ก่อนกู้นอกระบบคือมันง่ายอะเนาะคือแค่พูดอะเราก็ได้ตังค์แล้วแต่ดอกเบี้ยมันสิคุณไม่ใช่น้อยนะคุณมิ้นใช่เดี๋ยวแต่ตอนนั้นคือมันไม่มีไม่มีคือไม่มีจริงๆค่ะเราก็จําเป็นตอนนั้นมิ้นกู้นะคะจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจากแสนเป็นหลายหลายแสนรวมดอกแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าณวันนั้นะชีวิตมันแย่ถึงขนาดที่ว่าตื่นเช้ามาลืมตาลืมตาครั้งแรกในการตื่นนอนแต่ละวันะ เอาตังที่ไหนกินข้าวอเอาตังที่ไหนใช้นี้เดี๋ยวเอาเจ้านี้ผสมเจ้านี้เอาเจ้านี้มายืมเจ้านี้คือในหัวคิดอยู่อย่างเงี้ยคือชีวิตมินนะรู้เลยว่าคนมันจะจมน้ำอะชีวิตมันแย่มันเป็นยังไงอ,อ่ะม,มันคว้าอะไรไม่ได้มันจะจมน้ำแล้วอะ่ะแล้วนาทีนั้นคือแบบไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอะ่ะต้องเอาเงินขวัญถุงที่เราเก็บมา เวลาเงินขวาญถุงอะเราจะเก็บไว้โดยที่เราไม่ได้สนใจเขาเลยใช่ไหมคะครเราต้องเงินขวานถุง20บาท50บาทออกมาจากกระเป๋าตังเลาะแงเพราะรอยพับมันจะติดแน่นมากแงออ,ออกมาแล้วอ 20, 50, เอามาใช้อ่ะแบงก์ยี่สิบแบงก์ห้าสิบแบงก์ร้อยเอามาใช้ไม่เคยรู้เลยว่าตู้ ATM กดเงิน50บาทออกมาไม่ได้เพราะแบงก์น้อยสุด ATM มันกดแบงก์ร้อยแต่มินมีตังอยู่แค่50บาทใน ATM ตัวเองอะอคือมันไม่มีขาดนั้นแล้วยุคนั้นนะต้องบอกเลยว่าเป็นยุคที่ ที่มันลำบากจริงๆข้าวที่มิ้นกินแต่วันน่ะตอนนั้นไปขอข้าวกล่องถ่ายเอาเพราะเวลามิ้นไปถ่ายรายการบางที่ก็จะมีข้าวเลี้ยงเนาะเราก็หิ้วข้าวเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันลำบากจริงทีนี้เพื่อนนอกวงการคนหนึ่งอ่ะเขาคงสงสารเราเนาะเขาก็เลยบอกมิ้นแกเชื่อสายมูไหมถ้าแกเชื่อสายมูอ่ะเดี๋ยวฉันพาแกไปเจออาจารย์ไพโรดเรื่องวิชาพูดตรงๆนะคุณผู้ชมมิ้นไม่รู้จักอาจารย์ไพโรดเรื่องวิชาเลยอ๋อตอนนั้นไม่รู้ไม่รู้จักเลยว่าอาจารย์เป็นใครแต่ไป บอกเพื่อนว่าไปเพราะอะไรเชื่อมาจากเพื่อนพอเพื่อนมินบูชาผ้ายันของอาจารย์ไพโร์ยื่นวิชาแกบูชามาหลายหลายปีแล้วแล้วชีวิตดีคือสามีดีตัวเองดีธุรกิจดีลูกดีทุกอย่างดีหมดเราเชื่อเพื่อนเพื่อนคงส่งสารเห็นจากเพื่อนเห็นจากเพื่อนพอเพื่อนพาไปเจออาจารย์ไพโร์ปุ๊บเราก็เป็นใครยังไงลังเลระหว่างเดินทางไปหาอาจารย์มินก็เซิร์ชหาข้อมูลเลยอาจารย์เป็นใครทาไมเราต้องไปหา ปรากฏว่าคุณผู้ชมอาจารย์ไพรโรธเรื่นวิชานะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของดารานักแสดงและนักธุรกิจหลายคนมากมไม่ว่าจะเป็นหมอเสงอันนี้รู้จักอยู่แล้วรวยมากะนะคะหรือว่าจะเป็นอาอสสมบัตินะคะหรือว่าจะเป็นคุณแจ็คแฟนฉันนะคะคุณหนึ่งจักรวาลพี่บอยบิสณุคุณแม่สีตางแล้วก็ยังมีพี่โกตีจริงๆมีหลายคนที่เอ่ยชื่อได้แลวเอ่ยชื่อไม่ได้เยอะจริงๆเฮ้ยเราเริ่มสนใจ แต่ทำไมเราต้องไปหาอีกอยู่ดีปรากฏว่าพอเราอ่านประวัติของอาจารย์ไพโรธไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ไพโรธเนี่ยจริงๆเป็นนักธุรกิจธรรมดาาคนหนึ่งครับอยู่ๆแกนิมิตฝันขึ้นมาฝันถึงพระองค์หนึ่งติดต่อกันทุกวันสี่ปีติดกันแล้วไม่รู้ด้วยว่าพระองค์นั้นชื่ออะไรแต่ฝันเหมือนเดิมคือฝันเรื่องราวฝันวันนี้มันต้องต่อวันพรุ่งนี้คือฝันต่อกันไปเวลาสี่ปีฝันว่าพระองค์นี้ให้มาเขียนยันช่วยมนุษย์แต่อาจารย์อ่ะ อาจารย์ไพโรธอ่ะเขียนไม่เป็นอจนวันสุดท้ายอ่ะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจถามว่าท่านเป็นใครอพระองค์เนี้ยท่านเป็นใครท่านชื่ออะไรท่านก็เลยบอกว่าเราชื่อหลวงปู่ธรรมโชตผู้ที่เขียนยันให้กับชาวบ้านบางระจันสมัยกรุงศรีอย,ยุธยาออาจารย์ไพโรธพอรู้ชื่อของหลวงปู่ธรรมโชตปุ๊บหลังจากนั้นหลวงปู่ไม่มาเข้าฝันอีกเลยครับแล้วอาจารย์ไพโรธก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค ฉันต้องเขียนยันแล้วแหละแต่มาเขียนไม่เป็นก็เอากระดาษ A4 บนโต๊ะตัวเองอะค่ะมานั่งวาดรูปเล่นๆปรากฏว่ามันออกมาเป็นรูปยันเองออโดยที่ไม่ได้เรียนแล้วอาจารย์ก็เลยไม่ได้คิดนะคะก็วาดเสร็จแล้วก็วางวาดเสร็จแล้วก็อาวางปรากฏว่า ญาติพี่น้องที่อยู่รอบตัวคะว่ะหุ้ยสวยดีเอ,เอายันที่อาจารย์เขียนเล่นๆ่ะไปพกติดตัวชีวิตดีขึ้นชีวิตดีขึ้นอาจารย์ก็เลยโด่งดังติดต่อกันมา,าหลายปีเริ่มต้นจากตรงนี้เริ่มต้จากตรงนี้มินก็อ๋ออ๋ออาจารย์ไพโรบเป็นอย่างนี้นี่เองอ เข้าไปหาอาจารย์วันนั้นโชคดีมากคุณผู้ชมวันที่เราดวงตกแล้วเพื่อนพาเราไปอาจารย์ไพโรธอยู่กับคุณปื้มซุ้มคุณปืคณ้คุณปื้มเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนสนิทของอาจารย์เป็นลูกศิษย์คนแรก <S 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 แกอยู่ด้วยกันพอดีเข้าไปปุ๊บหนูยกมือว่าอาจารย์ไพโรธคะหนูอยากได้ยันแบบอย่างเพื่อนหนูเลยอะค่ะชีวิตหนูแย่จริงจริงอาจารย์บอกว่าลูกเขียนให้ได้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้แต่ว่าราคาแสนนึง Oh. บอกอาจารย์ค่ะหนูเอาเอาเลยได้ไหมคะเพราะว่าหนูแย่จริงชีวิตแย่หนูตังกินข้าวหนูยังไม่มีเลยอาจารย์บอกได้ลูกแต่หนูต้องรอคิวปีหนึ่งคือคิวในการที่จะให้อาจารย์เขียนยันจริงอะนะัดยาวนานมากบอกอาจารย์หนูไม่ไหวจริงๆค่ะคือตอนนั้นน้ําตาคอแล้วอะชีวิตเราอยากดีเหมือนเพื่อนอะอาจารย์ก็เลยแบบว่ามองหน้ากับคุณปื้มแล้วคุณปื้มอะ แกทําผ้าพันคอออกมาพอดีผ้าพันคอเนี่ยเป็นผ้าพันคอที่มีอักขระเดียวกับที่อาจารย์เขียนยันมือให้จริงๆคุณปื้มก็เลยว่ามิ้นเอาผ้าพันคอไปใช้ก่อนอแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่มิ้นได้ผ้าพันคอมาเดือนกุมภาพันน่ะโควิดมาแล้วนะโควิดมาแรกๆรอบแรกปีที่แล้วทุกคนเนี่ยแทบจะอยู่บ้านกันทุกคนแทบจะแบบเดือดร้อนกันแต่คุณผู้ชมเชื่อป่ามิ้นมีงานตั้งแต่กุมภาพันธน่ะ แล้วมีงานแบบงงๆอ่ะมีงานเข้ามาเรื่องงานพิธีกรเอองานงานอะไรตัวเองเข้ามาปุ๊บปรากฏว่าใช้นี่นอกระบบ5 0 0 0 0 0บาทหมดตั้งแต่เดือนมิถุนายน<ม>จากงาน<ม><ม>แล้วหลังจากนั้นที่ดินที่มิ้นประกาศขายมาสี่ซาหปีขายไม่ได้อยู่อยู่กรกฎาคมขายที่ได้<ม>พอขายที่ได้ปุ๊บมิ้นเอาไปปิดบ้านตัวเองอ่ะที่เชียงรายค่ะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทปิดเรียบร้อยแล้วพอ<ม><ม>จะมีเงินเหลือออกรถป้ายแดงให้พ่อ,อกับแม่ค่ะ แล้วเอาเงินไปปิดหนี้ทั้งหมดหแล้วปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคุณผู้ชมมินก็ยังมีงานอย่างต่อเนื่องอมีงานแทบทุกวันเลยแล้วชีวิตมันก็กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะคืออันนี้มินต้องบอกก่อนนะว่าอาจารย์ไพรโรดอ่ะท่านจะสอนอยู่ตลอดว่าอ,อันนี้บ้านมินนะคะคุณผู้ชมอ,อ,อาจารย์ไพรโรธอ่ะคนกลางท่านจะสอนว่าทุกคนนะไม่ว่าคุณจะได้ของดีอะไรมาก็ตามคุณจะต้องคิดดีประพฤติดีปฏิบัติดีกตันอยู่สิ่งนี้ต้องทําและต้องทํามาหากิน สิ่งที่ทําก็ยังต้องทําอยู่แต่อันนี้เป็นเพียงเครื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมินก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีแรงศรัทธาปาฏิหารเกิดจริงๆมินก็มีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่มินเจอแล้วมินรู้สึกประทับใจแล้วมินอยากจะมาบอกต่อว่าถ้าวันนี้ใครที่กําลังท้ออยู่ใครที่กําลังแบบเอ่อกลังแบบว่าคว้าอะไรไม่ได้อ่ะลองดูช่วงนี้เป็นเยอะ เป็นเยอะหลายคนแเครียดแล้วก็ท้อแล้วก็หาที่พึ่งกันแล้วคุณผู้ชมดูนะคะในผ้าพันคอเนี่ยจะมีพระกริ่งนะคะพระกริ่งประเวทแล้วมุมทั้งหมด4ี่มุมเนี่ยตั้งแต่มุมมุมนอกสุดอ่ะก็จะมีณต่างๆนะคะสี่มุมนะณเมตตาณร่ำรวยนะค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยมิ้นเป็นคนชอบใช้ผ้าพันคออยู่แล้วพันคอติดตัวตลอดเวลารู้สึกไปไหนปลอดภัยแล้วอาจารย์ออกแบบมาทั้งหมด9สีมีคุณเกิดวันไหนคุณใช้สีนั้นนะคะอย่างอย่างมิ้นท์ทำไมถึงใช้สีรุ้งเนื่องั้กที่เกิด วันจร์ถามอาจารย์ไพโรบอาจารย์หนูอยากรวยทุกวันทำไงอาจารย์บอกก็ใช้สีลุงสิ ทุกสีก็รวยทุกสีได้คุณผจะ้สีไหนก็ได้แต่สีที่เพิ่มมาคือสีดําสีดำเนี่ยบางคนเนี่ยเอาไปใส่กรอบเพราะว่าอัคระเนี่ยเขาจะเหมือนกับอาจารย์เขียนยันลงไปผ้าจริงๆแล้วแต่ว่าคุณเกิดพูดกลางคืนหรือคุณจะไปใส่กรอบก็ได้ไว้บนหัวนอนก็ได้นะคะแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมใครที่อยากจะได้ผ้าพันคอผืนนี้มิ้นบอกเลยนะนี่คือพุทธคุณที่เหมือนกับยันที่อาจารย์เขียนมือให้จริงๆส่วนใครที่อยากจะให้อาจารย์เขียนมือจริงๆเหมือนในรูป ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์เลิกเขียนยันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเพราะอาจารย์เขียนยันทุกวันจนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนะคะอาจารย์จะพักสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ยันจริง,รงๆเดี๋ยวเราก,กดเบอร์ออกมาพร้อมกันทั่วประเทศนะคุณผู้ชมที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ02 121 1599 02 121 1599เพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ย ถ้าคุณอยากจะชีวิตเปลี่ยนถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่มินพูดให้คุณกดมานะคะหมายเลขนี้คุณจะได้ของแท้และของจริงเพราะว่าอะไร วันนี้เราไม่จำกัดเซตในการซื้อคุณจะซื้อกี่เซตกี่สีกี่ผืนก็ได้นะคะแต่คุณต้องโทรมาภายใน5นาทีนี้เพราะหน้าเพจของเราขายอยู่ที่5,990บาทแต่วันนี้คุณจะได้ไปในราคาเพียงแค่1,990บาท1,990บาทคือส่งฟรีทั่วประเทศด้วยกดได้เลยค่ะ02121 1599 02121 1599นะคะหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้พิมพ์ตัวอก่อนนะแล้วก็ y a n 8 8หรืแปดัน8 8นะคะของแท้ของจริงมีที่นี่ที่เดียวถ,ถ้าคุณไปซื้อที่อื่นผ้าพันคอปลอมไม่มีพุทธคุณอะไรเลย<อ>เดี๋ยวนี้มีของปลอมแล้วนะนะคะ02121นะคะ1599นะคะหรือว่า แอดยัน8 8ดและเวลาหนึ่งผ้าพันคอที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะมีสีตามนี้เลย9สีได้บล็อกเซตไปเรียบร้อยแต่มินขออนุญาตนะคะพี่เอกแป๊บนึงค่ะในบล็อกเซตเราจะมีพระคาถาไปให้คุณท่องพระคาถานะคะให้จบตรงนี้สั้นๆแล้วตั้งจิตอธิษฐานอยากขออะไรขอไปเลยนะคะนะคะคุณผู้ชมนี่คือวิธีการบูชาของเรานะคะและที่สําคัญนะคะสิ่งที่คุณจะขอเนี่ยคุณขอได้ไปเลยนะคะหนึ่งข้อในบล็อกเซตนะคะจะประกอบไปด้วยผ้าพันคอหนึ่งพื้นนะคะแล้วก็คุณอยากจะเลือกอะไรคุณ ก็เลือกนะคะขอไปเลยแล้วก็วมีบทสวดมนต์ให้นะคะคแล้วก็เป็นสีที่คุณเลือกนั่นแหละหในหนึ่งกล่องเนี่ยมีแน่นอนแล้วก็รู้สึกมีลายเซ็นของอาจารย์ไพรโรธที่หน้ากล่องด้วยใช่ะคะมีบทสวดให้ด้วยใช่ค่ะบูชากันได้ครับสําหรับผ้าพันคอมหายันรวย10 ทิศประสบการณ์ตรงเลยย้ำเบอร์0 2 1, 1 2 1 1 5 9 9ค่ะหรือแอดยัน88ค่ะด่วนเลยภายใน5นาทีนี้เท่านั้นเหลือเพียงแค่1990จาก4,999นใช่ะครับอันนี้ขอบคุณคุณมินครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ